ครับพบพบกันอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ละ แป๊บเดียว วันศุกร์ละ ก็มานำเสนอผ้า ที่เห็นอยู่เนี้ยผ้าทอยก เป็นสี งาช้างขาวขุ่นๆนะครับขาวขุ่นๆขาวอมเหลืองนิดๆมีผ้าพื้นนะครับอันนี้มีผ้าพื้น มีผ้าพื้น เป็นลายกลีบใหญ่ นะครับเป็นลายกลีบใหญ่ กลีบยังไง ลองดูลองชมกันครับ นะครับ เป็นลายเหมือนกันดันนูนขึ้นมาเห็นไหมครับ ออกเป็นสีเงินแต่ไม่ได้เป็นดิ้นนะครับไม่ได้ปักด้วยดิ้น เขาใช้กรรมวิธียังไงก็ผมก็ยังไม่เข้าใจ นานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งในลักษณะฝีมือแบบนี้ อันนี้สี่เมตรมีผ้าตัดเสื้อสองเมตรคือผ้าพื้นกับนุ่ง อีกสองเมตรผ้าทอยกในมีหน้านาง แล้วก็ทอติดกันนะครับเมื่อกี้ให้ให้ดูแล้วเป็นผ้าเป็นผ้าทอยกฝีมือค่อนข้างจะจัด อันนี้ จากแหล่ง จากแหล่งของที่มีชื่อเสียงระดับทอยก ทอยกดอกอย่างนี้นะครับมันมีหลายที่มันมีหลายช่างหลายคุ้ม คุ้มนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง คุ้มนี้นะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งแม้กระทั่งสามตะกอก็ดีแต่หกตะกอไม่ค่อยทำกัน แต่ทำทำสามตะกอแล้วก็ทำ สิบเจ็ด กว่าตะกอขึ้นไปนะครับก็คือผ้ายกอย่างนี้นะครับแต่มากสุดมากสุดก็สามสิบกว่า นะครับไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงหกสิบน้อยนะครับที่จะทำกัน แต่ก็ได้ได้ข่าวแล้วว่าว่าช่างตรงนี้เขาเริ่มขยับตัวกันแล้วแต่ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่เห็นเท่าไม่เห็นเท่าที่ควร หน้านางเป็นเป็นสีสีทองนะครับดูสิครับฝีมือสวยไหมครับ อันนี้อันนี้เป็นผืนแรก วันนี้เอามาเอาผ้าทอยกมานำเสนอแค่ผืนเดียวเดี๋ยวผืนที่สองที่สามที่สี่ไปดูในในคลิปต่อไปนะครับ ที่จะ ถ่ายต่อจากอันนี้ ใครสนใจติดต่อลุงชัยได้นะครับศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หกติดต่อทางไลน์นะครับ จะมีส่วนลดพิเศษให้ไปดูในผืนที่สองที่สามกัน ครับ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ สามตะกอ ไหมแท้ทอมือ เป็นลายโบราณนะครับอันนี้เอ่อเป็นลายอะไร เป็นลายเขาเรียกลายแห นะครับลายแห ก็ดูดีทีเดียวนะครับ สีจะจืดนิดนึงนะครับสีจะจืดนิดนึง สีมันจะไม่เข้มนะครับไม่เข้ม ส่วนบนนี้เข้มนะครับแต่ส่วนตรงนี้จะจืดเป็นสีจืดนะอันนี้สี่เมตรแบ่งได้แบ่งได้สองผืน ถ้าจะตัดเสื้อก็ต้องไปหาผ้า ผ้าที่เข้ามาเข้ามาจับกันได้ว่าอะไรอะไรได้อะไรไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นผ้าไหมผ้าไหมแท้ทอมือ จากแหล่งที่ เก่ง แหล่งเดียวกับผ้าทอยกดอกเมื่อกี้แหละครับ ช่างช่างที่นี่เก่ง แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปในบางผืนก็มีตำหนิบ้างแต่พอเราก็เลือกที่ดีที่สุดมาเอามาให้ให้ไหมก็ไหมเหมือนกันแต่ก็แปลกบางคุ้มทอไม่ได้นะครับ ที่นี่ลายนี้จะมีอยู่ที่เดียว อาจจะมีอยู่ที่เดียวคุ้มเดียวเท่านั้นที่จะทอกันแบบนี้ ใครเก่งยังไงก็เก่งลายไหนที่ได้ถ่ายทอดกันมาก็เขาก็จะทอกันแบบนั้นเป็นลายที่ประยุกต์ใหม่ๆก็น้อย นะครับไม่ไม่ค่อยกล้าออกเพราะว่ากลัวขายไม่ได้ แต่ลุงชัยซื้อหมดนะครับ ถ้าดูแล้วความเรียบร้อยของเนื้อผ้าดีก็ซื้อหมด แต่ว่าตอนนี้ก็ของข้าวน้อยมีข้าวน้อยก็มีวันก่อนวันก่อนๆก็มี ผ้าทอยกสีเหลือง เหลืองใหม่เนี่ยนะครับเหลืองเหลืองเป็นย้อมสีธรรมชาติจะให้สีสดๆก็ไม่ใช่สีธรรมชาติสีเหลืองเป็นบอกเหมือนกระดอกจำปีจำปาอะไรขนาดนั้นสวยนะครับแต่วันนี้ยังไม่นำเสนอนำเสนอแค่สามตะกอลายแหก่อน ดูเชิงเห็นเชิงแล้วนะครับเชิงข้างบนนี่เป็นถูกถูกบังคับเพราะข้างล่างมีเชิงอย่างนี้นะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวใส่กลับกันใส่กลับหัวไม่ได้แต่ถ้าคุณจะใส่ก็ไม่มีใครว่า แต่ถ้าเราจะใส่ยังไงก็ไม่มีใครว่าแต่ถ้าเด็กมันทักแล้วเดี๋ยวมันจะไอคนคนที่มันไม่ได้ใส่มันทักแล้วเราจะอายมันนะครับ อันนี้เป็นผืนที่สองที่เตรียมไว้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูผืนที่สามกันก็เป็นจากที่เดียวกันจากแหล่งเดียวกันจากแหล่งเดียวกันที่ทอผ้าผ้าประเภทนี้สามตะกอสวยเป็นลายโบราณ แต่เขาไม่ได้ประยุกต์ มาเดิมๆถ้าประยุกต์เขาจะใส่ขอบบนใส่เชิงล่าง แต่ลายต่อไปเป็นลายดอกพิกุลสีคลาสสิกมากเราไปดูกัน นี่ไงครับผืนที่สาม สำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นไหมบ้าน เนื้อจะหยาบนิดหนึ่งเวลาเราเราไปจับไหมจุนอย่างผืนที่แล้วที่ผ่านมาสี สีฟ้าโทนฟ้าน่ะ เขาจะลื่นมืออันนี้จะจะสากมือนิดหนึ่งเป็นไหมบ้านนะครับ เป็นลายโบราณโบราณเลยลายดอกพิกุล แล้วก็แซมด้วยเขียวนะฮะเห็นเขียวไหมครับเป็นสีเขียว มันจะออกเหลือบเขียวด้วยแล้วก็มีลายดอกพิกุลอ่ามีเชิงไหมไม่มีซ้ายกับขวาเท่ากัน เห็นไหมครับจะออกเขียวจะเหลือบเขียวเขาทำงานได้แปลกนะครับ เอาเอาด้านไหนขึ้นก็ได้ด้านไหนขึ้นก็ได้นะครับปรับกันได้อันนี้ผืนนี้อันนี้มีแค่สองเมตรเป็นเป็นเป็นไหมบ้าน อ่าเป็นไหมบ้านวันนี้หยิบผ้าผืนไหนมามันก็ชื้นนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยจะเรียบเท่าที่ควรอ่าเดี๋ยวก็ต้องรีดใหม่ต้องรอให้อากาศมันมันมันไม่ชื้นก่อนอ่าเวลาอากาศชื้นนี่ทอทอผ้าก็ไม่ดีนะอ่าเขาเขาไม่ทอกันหรือยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ว่าผมเคยได้ได้ได้ถามเขาเขาก็บอกว่ามันฝืด นะครับทอผ้ามันฝืดเขาก็ไม่ทอกัน เพราะว่ามันกินไหมหรือยังไงก็ไม่รู้ที่เขาบอกนะครับจะจริงจะเท็จยังไงก็เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่ง อ่ามีเหลือแค่สองเมตรนะครับเหลือแค่สองเมตรถ้าจะเอาสี่เมตรก็มีแต่ไม่ใช่ผืนนี้เป็นผืนอื่น ที่เป็นลายโบราณโบราณแบบนี้ ลายดอกพิกุลเนี่ยไหมบ้านเนี่ยนะครับมีสี่เมตรก็มีสองเมตรก็มี จะจะต้องการแบบไหนติดต่อลุงชัยทาง ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หกติดต่อทางไลน์เลยครับโทรโทรโทรวิดีโอคอลหรือจะ โทรติดต่อทางไลน์กับลุงชัยได้เลยครับนะครับลดให้ลดให้ทุกผืน ในยุคนี้แล้วใครต้องการ ผ้าคลุมไหล่ก็ก็ยังมีเหลืออยู่ไม่มากนะครับผ้าคลุมไหล่ก็ยังเหลือไม่มากเดี๋ยวเราไปดูกันผืนต่อไปเป็นเป็นผ้าที่มาจากแหล่งเดียวกันเลยวันนี้ผมคัดมาโดยพิเศษเลยจากคุ้มนี้โดยเฉพาะเลยเป็นขาวกับดำลายคล้ายๆกัน นะครับลายคล้ายๆกันลายกับผืนแรกที่เป็นเรียกว่า ภาษาเขมรเรียกปากกาสนังลายแหนั่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะอาจจะเป็นสีดำนะ เป็นสีดำ ใครชอบสีแบบนี้คลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกดำเนี่ยโทนนิ่งๆลองไปชมกันครับ นี่ไงครับ ผ้าสามผ้าทอโบราณที่เขาเรียกว่าเจียนเหาะเหยียบเหาะ ได้มาสี่เมตรอันนี้มีสี่เมตรเป็นสี่เมตรเอ่อ เป็น ลายพระจำพอง นานๆจะหลุดเข้ามาสักครั้งหนึ่ง ปีนี้รู้สึกผมได้มาสองสามครั้งละครั้งนี้เป็นครั้งที่สองมั้งหรือสามเนี่ยจำไม่ได้ละ นะครับ อ่าเป็นเป็นสีสีสีครามมันแต่ไม่ได้ย้อมครามนะครับเป็นสีคราม สี่เมตร ดูสิครับลายสวยไหมครับ ดูเชิงชายครับ น่าจับจองนะครับน่าจับจองนะครับมีแค่สี่เมตรนะครับ ใครมีเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนเกลือกันไปไหนอยากให้ใส่เหมือนเหมือนกันได้เลยครับคนละครึ่ง เป็นสิ้นได้เป็นท่อนล่างได้ตัวเล็กๆก็เหมือนก็อย่างที่บอกครับได้ชุด คือสองเมตรแล้วเสริมนิดหน่อยก็ได้ละชุดชุดชุดเดท ชุดเดทชุดอะไรก็แล้วแต่ตัวแต่ต้องไซส์มาตรฐานหน่อยนะครับเพียวๆหน่อยเพราะมันแค่สองเมตร แต่ถ้าเอาเป็นเป็นผ้าถุงท่อนล่างได้เป็นสี่เมตรได้ได้สองผืนแบ่งแล้วได้สองผืนนะครับก็ฝากกันไว้ตอนนี้ก็ฝนฟ้าตกกันทุกทุกที่ทุกทางนะครับ โควิดก็ยังอย่าเพิ่งลืมกันนะครับ กินช้อนร้อนกลางล้างมือระยะห่างเราอยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้ อันตราย มันอยู่ที่ตัวเราอันตรายมันมีอยู่รอบบ้านรอบตัวแล้วถ้าเราไม่ระมัดระวังเราจะติดนะด้วยความปรารถนาดีของลุงชัยนะครับอาจจะถึงคุณที่ได้ติดตาม ลุงชัยไหมสุรินทร์ร้านจองโฮผ้าไหมจองโฮสุรินทร์นะครับมีอะไรติดต่อทางศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ลดราคาให้ครับถึงไม่ตอบก็ลดให้ ไม่ตอบก็ลดให้ถ้าผมลืมก็เตือนด้วยแล้วกันว่าคุณลุงไม่ลดเหรอผมจะลดให้นะครับลดให้ เท่าที่พอประมาณที่จะเราจะลดได้เพราะว่าถ้าเราไปกดแม่ค้าแม่ขายเขาที่เขาผ้ามันสูงมากเขาเขาก็อยู่ไม่ได้ ผมลดให้มากผมก็ไม่มี ค่าเช่าตึก เขานะครับก็เท่านั้นเองขายได้เราก็ขายพอพอได้พอเราได้เลี้ยง ตัวตัวตัวเลี้ยง ครอบครัวก็ถือว่าดีใจละแล้วขอขอบคุณมากครับที่ได้ติดตามลุงชัยมาหลายๆคลิปที่ผ่านมาใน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 ระยะเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับน่าจะเดือนได้อยู่แล้วครับ ติดตามมาเนี่ย ก็ ถูกอกถูกใจก็ให้กำลังใจกด กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับวันนี้ก็คงจะ เอ่อเป็นภาพผืนนี้ในคลิปเป็นเป็นผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับมีโอกาสหน้าในวันสี่ สาม สี่วันข้างหน้าก็จะคัดผ้าที่มันไม่ซ้ำกับอันนี้มาเอามาให้ชมให้ดูกันครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับ นี่ไงครับ สามตะกอ กับหัวกับหางให้ดู <laughs> อันนี้อันนี้เป็นด้านบนนะอันนี้เป็นเชิงนะครับเป็นเชิง สีโทนดำใครชอบแบบนี้มีให้แค่สองเมตรนะครับ ได้มาแค่สองเมตร ตัดชุดท่อนล่างก็ได้ แล้วแต่ใครตัวเล็กๆก็ได้ชุดเดทได้ อันนี้ เนื้อผ้าก็ใช้ได้ฝีมือจากคุ้มนี้ไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยว่า อันดับหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยเอ่ยชื่อมานี่ไม่มีใครไม่รู้จัก และช่างช่างช่างทางช่างคนนี้คัดแล้วคัดอีกครับกว่าจะได้ เพราะว่าผ้าแต่ละผืนมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอากาศไม่ดีอย่างวันนี้ทอก็ไม่สวย นะครับ เหมาะสำหรับถ่ายรูปอากาศอย่างเงี้ยนะครับแสงมันไม่เข้าจากหน้าร้านนะ แสงมันกำลังดีเลยผมก็เลย รีบถ่ายรูปซะก่อนกลัวพรุ่งนี้มันจะไม่มันจะไม่ตกถ้ามันไม่ตกมันจะสว่างแล้วมันก็จะดูออกขาวผ่องเกินไปแต่วันนี้กำลังดีดำเป็นดำขาวเป็นขาวตามตามธรรมชาติของมัน ก็พอดี ได้ตัดผมเมื่อวานก็เลยมาอวดความความความขาวของผมไม่ดูด้วย <laughs> นะครับช่างมาตัดถึงบ้านเลยครับไม่กล้าไปช่างมาตัดถึงบ้านเลยแพงนิดแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรร้อยห้าสิบบาทเข้ามาตัดถึงบ้านเลย เป็นอาชีพอาชีพที่อีกอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปไปไปนั่งปนปะปนกับใครใครใครก็ไม่ต้องมาปะปนกับเรามีช่างมาคนเดียวก็ช่างเขาใส่แมสก็โอเคตัดได้ก็ตัดกันมาเป็นสิบปีแล้วครับช่างเนี้ยนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังอยู่นะครับใครฉีดสองเข็มแล้วก็ต้องระมัดระวังแล้วเดี๋ยวไปดูผ้าผืนต่อไปก็เป็นเป็นผ้าสามตะกอแต่มีผ้าพื้น เป็นลาย อะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ เป็นลาย บางที่บางคุ้มนะเขาก็เรียกสร้อยดอกหมาก บางคุ้มเขาก็เรียกเกล็ดเต่า บางทีเขาก็เรียกใบไม้ แต่ใบไม้ของของสุรินทร์เขาจะมี บางคุ้มเขาจะมีมีเกสรตรงกลาง นะครับมีอันนี้ก็มันก็เห็นเป็นตัวขั้นเขียวกันอยู่ ขั้นเขียวกันอยู่ก็เลยอันนี้แต่ว่าทางเนี้ยคนที่เอาผ้ามาส่งเขาบอกว่าเป็นลายเกล็ดเต่าเอาแค่เกล็ดเต่าเกล็ดเต่านะครับดูสวยดี ออกออกชมพูอมส้ม อมน้ำตาล มีผ้าพื้นอันนี้มีผ้าพื้น ไม่ต้องไปหาแล้วมันมีผ้าพื้นแล้วก็หมดนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับหมดนี้ก็ไม่มีแล้ว เหลืออยู่เพียงไม่กี่ผืนนะครับมีผ้าพื้นให้เสร็จเลยอันนี้อันนี้เป็นเป็นท้องผ้านะครับอันนี้เป็นผ้าพื้น ด้านนี้เป็นผ้าพื้นผ้าพื้นจะออกสีเข้มหน่อยอันนี้อันนี้ตัดเสื้อ อันนี้ตัดเสื้อมันจะเข้าแมทกับกับ ส่วนของด้านนี้ นะครับด้านด้านขอบนะครับเขาทำมาพอดีพอดีแล้วไม่ต้องไปหาผ้าไหม หาหาผ้าเพิ่ม ผืนนี้ เป็นทอยกดอกอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ทอยกดอกทอมัดหมี่ มัดมัดหมี่ สามสองเมตร แล้วก็ต่อทอติดต่อกันเลยทอติดต่อกันเลยก็เป็นผ้าพื้นฉะนั้นผืนนี้มีผ้าพื้นครบเลยใครต้องการมีแค่ผืนเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ สวยนะครับ นะครับดูถนัดถนัดตา สวยไหมครับ ก็คัดผ้ามาแต่ละผืนละผืนนี้ต้องให้สวยๆจริงๆเพราะว่าคนส่งผ้าผ้าชุดนี้ก็หายไปเป็นปีแล้วตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว ไม่มาเลย ไม่มาเลย ผมเองก็อยาก เข้าไปหาก็ก็กลัวเหมือนกันอยากจะไปทำนู่นนี่นั่นก็ตามหมู่บ้านจะไปดูของดูอะไรก็เขาไม่ให้เข้าบางหมู่บ้านก็ไม่ให้เข้าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า นะครับดังนั้นก็เลย ขายเท่าที่มีอยู่ในสต็อกไปก่อนนะครับดูอันไหนสวยถูกใจก็ติดต่อลุงชัยแล้วกันครับผืนต่อไปก็เป็นผ้าลายโบราณโบราณโบราณ ลายบัตตะบอง สามตะกอ ทอพิเศษเจียนเฮาะ มาดูกัน